สวัสดีครับพบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับกับผม KruTayval Phupanthong นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำคุณครูนะครับให้รู้จักกับ Quizizz นะครับหรือบางท่านอาจจะรู้จักแล้วนะครับเป็นเว็บไซต์นะครับที่ให้บริการในการสร้างชุดคำถามนะครับสำหรับมาให้นักเรียนตอบหรือว่าเล่นนะครับซึ่งลักษณะของคำถามเนี่ยมันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ สอบหรือว่าซีเรียสกับข้อสอบมันจะทำให้นักเรียนรู้สึกสนุกมากกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วก็ไปเปิดแท็บใหม่นะครับแล้วก็ไปค้นหา คำว่า Quizizz นะครับ Quizizz กดค้นหาได้เลยนะครับนี่ผลลัพธ์แรกครับท่านใดฟังไม่ทันหรือเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ คลิกเข้าไป นะครับของพอดีผมมันเข้าค้างอยู่เดี๋ยวผมจะ logout ออกนะครับ logout ออกแล้วผมจะเข้าด้วย นี่ครับถ้ามาหน้าแรกเลยในครั้งแรกนะครับมันจะมาที่ sign up แต่เมื่อกี้คือหน้าของคนที่เคยเข้าแล้วนะครับ ผมจะ sign up แล้วก็ผมจะ เลือกนะครับเข้าอีเมลมันก็มีให้เราเลือกครับว่าจะเข้าด้วยอีเมลของ Google หรือของ Microsoft นั่นเอง ผมก็จะใช้ Google นะครับ Google มันก็จะให้เลือกครับว่า จะเข้าเมลไหน นะครับ ผมจะใช้เมลอื่นก็แล้วกันเนาะ โอเค สักครู่นะครับจะใช้เมลของโรงเรียนดู โอเค ใส่รหัสผ่านไป โอเคถ้าเราล็อกอิน อีเมลที่ เครื่องไว้แล้วบางทีก็จะไม่ถามเนาะอันนี้ผมเมลนี้ผมไม่ได้จำไว้นะครับจากนั้นนะครับครั้งแรกมันก็จะถามแบบนี้ครับ How are you using Quizizz คุณใช้Quizizz ที่ไหนนะครับอันนี้ก็แนะนำให้เอาเป็น at a school นะครับ ฉันเป็นใคร teacher student นะครับคุณครูอย่าเลือกผิดนะครับให้เลือกเป็น teacher นะครับเพราะว่าไม่งั้นนะครับมันจะมีผลกับการสร้างข้อสอบนะครับ คลิกเลือก teacher นะครับ มาครั้งแรกอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Quizizz นะครับข้างล่างก็จะมีนะครับที่ เขาทำไว้นะก็จะมีทั้งทั่วโลกนะครับทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติด้วยโอเคก็ประมาณนี้ นี่ครับคอมพิวเตอร์ก็มีนะข้างล่างนะครับ จะเห็นว่าเอ้ยมันมีเดี๋ยวนะคอมพิวเตอร์เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมันเป็นบทเรียนอะไรก็มี มีเป็นแบบทดสอบก็มีนะครับเป็นเหมือนเนื้อหาก็มีเพราะว่า Quizizz นะครับมันสามารถสร้างได้ทั้งไปคิด create เนาะสามารถสร้างได้ทั้งเป็นชุดคำถามแล้วก็บทเรียนนะครับแต่ในที่นี้เราจะมาสร้าง quiz หรือว่าชุดคำถามกันก็คลิกเลือก quiz นะครับ เขาก็จะตั้งชุดคำถามครับ ผมก็จะเป็น คอมพิวเตอร์เบื้องต้นได้ไหมภาษาไทยไปเลยก็ได้นะครับ ทดสอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นโอเค ชุดsubject ก็เลือกเป็นโหมดคอมพิวเตอร์นะครับ หรือเป็นคำถามสนุกก็แล้วแต่นะครับของเราเป็นคอมพิวเตอร์โอเคกด next ครับ <coughs> ในส่วนนี้นะครับ จะมีอันแรกนะครับ search for million question จะไปค้นหา นะครับที่คนอื่นทำไว้เป็นล้านชุดเลยไหมเขาบอกโง่ขนาดนั้นเลยนะครับหรือจะสร้างเองแล้วทีนี้เราจะสร้างเองเนาะ ตรงส่วนสร้างเองมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าคำถามที่เราจะสร้างเป็นแบบไหนบ้างอันแรก multiple choice ก็คือคำถามแบบหลายตัวเลือกนะครับอันที่2 check box check box แนะนำว่าใช้กับคำถามที่มีตัว ข้อถูกมากกว่า1ข้อแล้วก็ที่3ครับ fill in the blank อันนี้คือเติมคำช่องว่างนั่นเอง อันที่4 Pro อันนี้เราคงไม่ใช้เนาะ Open End กับสไลด์อันนี้สำหรับใช้กับพวกที่สร้างบทเรียนนะครับโอเคเราจะไปเลือกอันแรกเลยคำถามอันแรกเราจะเป็นแบบหลายตัวเลือกหรือว่า multiple choice ครับ multiple choice ข้อแรกผมก็จะเริ่มคำถามด้วยการนำภาพมาเป็นคำถาม ผมก็จะนะครับด้านหลังนะครับอันนี้เป็นสามารถพิมพ์ข้อคำถามได้ อันนี้สามารถใส่นะครับสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้นะครับแล้วก็อันนี้เอารูปภาพมา เอารูปภาพก่อนเนาะ รูปภาพผมอยู่ใน นี้นะครับ ผมเลือกภาพนี้ก่อนภาพแรกเลย นะครับเห็นว่ามันสามารถเลือกภาพเสียงหรือวิดีโอมา ก็ได้ นะครับสำหรับนำมาใช้ ในชุดคำถามของ Quizizz นะครับแต่แนะนำว่าถ้าวิดีโอก็ไม่ควรยาวมากเนาะมาเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ทำไมโหลดนานจังเลย นั้นผิดปกติเดี๋ยวผมขอปิดออกก่อนได้ไหม ค้าง มาแล้วนะครับจากนั้นนะครับอันนี้ถ้าเราจะเอาภาพนี้ใช้ก็กดดันได้เลยนะครับหรือเปลี่ยนใจก็กด delete ได้นะครับดันเราก็จะใส่คำถามนิดหน่อยครับว่า ในภาพ ภาษาไทยด้วยนะครับ ในภาพ เป็น อุปกรณ์ ทำงานในหน่วย ใด โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน่วย รับข้อมูล หน่วยประมวลผล นะครับ choice ที่ 3 หน่วยความจำ choice ที่ 4 หน่วยแสดงผล นะครับสามารถเพิ่ม choice ได้5 choice นะครับนี่นะครับ choice ที่5นะไม่เอาก็ลบทิ้งได้นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาเฉลย อันนี้เป็นหน่วยแสดงผลก็คลิกถูกด้านหน้ามันจะเป็นสีเขียวนะครับ ข้างล่างนะครับสามารถอธิบายคำตอบเพิ่มเติมได้ แล้วก็มีส่วนนี้ครับกำหนดเวลาแต่ละข้อนะครับข้อนี้จะเอาเวลากี่วินะครับ30 วิก็เหมาะอยู่ จากนั้นก็กดเซฟได้เลยครับ ได้แล้วครับคำถามข้อที่ 1 เดี๋ยวเราไปสร้างคำถามข้อที่ 2 กันผมจะเอาเป็น multiple choice เช่นเดียวกันเมื่อกี้ผมขึ้นนำด้วยภาพแล้วก็ตัวเลือกเป็นข้อความทีนี้ผมจะขึ้นคำถามเป็นข้อความแล้วก็จะให้ ตัวเลือกคำตอบเป็นรูปภาพนะครับ อุปกรณ์ ในข้อใด เป็น อุปกรณ์ ในหน่วย รับข้อมูล โอเคนะครับอันนี้ผมจะไม่ใช้ข้อความจะใช้ภาพตอบแทนนะครับก็ไปเลือกภาพนะครับ ภาพนี้อยู่ ก็เอา โอเคมาแล้วนะครับ1ข้างหลังนะครับตรงนี้ครับ add image นะ ไปเลือกภาพกดบวกนะครับ แล้วก็ add image กดบวก นะครับ add image กดบวก โอเคนะครับทั้ง4ช้อยเราเป็นภาพหมดเลยนะครับเราจะ เฉลย คลิกเฉลยข้อถูกเนาะงั้นข้างล่างครับเหมือนเดิมกำหนดเวลาเท่าเดิมไหมเท่าเดิมก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็กดเซฟไปเลยครับ นี่ครับง่ายๆ2ข้อแล้วนะครับทีนี้ข้อที่3นะครับผมจะเอาเป็นแบบ checkbox นะครับก็คือ จะให้มันมีข้อถูกมากกว่า1ข้อ ข้อใด ที่เป็นอุปกรณ์ ในหน่วยแสดงผล มีข้อถูก มากกว่า1ข้อ ข้อนี้บอกอธิบายไว้ด้วยว่ามีข้อถูกมากกว่า1ข้อจะเอาเป็นภาพเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นภาพเหมือนเดิมก็ไป add image กดบวกเหมือนเดิมครับ Add image เหมือนเดิม ที่จริงถ้า choice เหมือนกันคล้ายกันเราสามารถ copy เมื่อสักครู่มาได้นะครับ 3 ภาพ ภาพที่ 4 โอเคนะครับได้ไปแล้ว 4 ภาพทีนี้นะครับ checkbox นี้บอกเราบอกว่ามีข้อถูกมากกว่า 1 ข้อฉะนั้นเราจะเฉลยได้มากกว่า 1 ข้อนะครับ แสดงผลก็มีหูฟังกับจอภาพเนาะนี่เห็นไหมครับ เวลาก็ให้นานนิดนึง 45 วินะครับกด save หลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วข้อ choice ธรรมดาล่ะนะครับ ลองไป edit ดูซิ มันสามารถเฉลยได้มากกว่า 1 ข้อไหมสมมุตินะครับ ไม่ได้นะครับถ้าเป็น ข้อสอบแบบหลายตัวเลือกมันจะให้เราเฉลยได้แค่ข้อเดียวนะครับใน Quizizz นะครับจะไม่เหมือนกับ Google Form เนาะ Google Form เราสามารถ กำหนดได้มากกว่า 1 ข้ออยู่นะครับแม้กระทั่งในหลายตัวเลือกก็ตามโอเคนะครับ3ข้อแล้วต่อไปข้อที่4นะครับก็จะเอาเป็นแบบ fill in the blank ก็คือคำถามแบบเติมคำนั่นเอง นะครับจะถามว่า จากภาพ อุปกรณ์นี้ มีชื่อเรียก ว่าอย่างไร นะครับเราจะเอาภาพนะครับมาเป็นคำถามอีกแต่ว่าที่นี้จะให้เขา พิมพ์ตอบ ภาพนี้นะครับก็คือภาพของเครื่องสแกน เนาะของคร่าวๆเนาะ คำตอบแรกที่ผมคิดว่าเขาจะตอบนะครับอันนี้เป็นแบบเติมคำนะก็คือคำตอบตัวนี้เราใส่ไปนะครับว่าเขาจะตอบว่าอะไรอย่างเช่นแรกเครื่องสแกน สะกดถูกหรือเปล่า กวดสระตกเครื่องสแกน สแกนเนอร์ นะครับมากกว่า2ได้ไหมนี่ครับ add หรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เป็นไรนะครับ แต่ใส่ไว้ก็ดี <laughs> กันเหนียวกันเหนียวสี่อันละมีอีกไหม ได้ครับได้นะครับ เผื่อเขาพิมพ์ว่าสแกนเฉยๆ ให้ <laughs> อย่างนี้นะครับ นี่ ให้เวลา60วิคราวนี้กด save ได้เลย มาแล้วครับ4ข้อเนาะ1 2 3 4 4ข้อจากข้อสอบ3รูปแบบนะครับโอเคจากนั้นครับฝั่งขวา add quiz image นะครับจะใช้ภาพสำหรับชุดคำถามไหมนะครับ อาจจะใส่ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าผม ใส่ก็แล้วกันเนาะใส่รูปนี้นะครับ นี้ด้านล่างครับอิงภาษาครับ select language ตอนนี้ก็เลือกหาภาษาไทยได้นะครับมีภาษาไทย นี่ไทย Form select grade นะครับ ใช้สำหรับเด็กตั้งแต่ระดับไหนนะครับผมก็เป็นเกรด7ถึง 12 ก็แล้วกันก็คือม.1 ถึงม.6 นั่นเองนะครับ อันนี้ Public ไหม สาธารณะไหมหรือว่าส่วนตัว ถ้าส่วนตัวก็ private คนอื่นก็จะหาไม่เจอ ถ้า Public เนี่ยเขาสามารถค้นชื่อก็เจอนะครับผมไม่เป็นไรครับ ค้นไปเลย กด save ครับ <coughs> เมื่อ save เสร็จแล้วเนาะข้างบนครับ publish นะครับ กด publish ครับ Publish link access is enable ก็คือสามารถแชร์ให้คนอื่นได้นะครับ ผมก็ไม่สนใจนะครับ กดปิดออกไปเลย <coughs> มาส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญครับว่าเราจะเอาแบบทดสอบของเราเนี่ยไปใช้ในสถานการณ์แบบไหนนะครับ เขาให้เราเลือกอยู่ 2 สถานการณ์ 1 ก็คือ Start a Live Quiz ก็คือให้นักเรียนนะครับเล่นในขณะที่ เราเนี่ยสามารถสื่อสารกับนักเรียนได้ อย่างเช่นในห้องเรียนหรือกำลังสอนออนไลน์อยู่นะครับ ซึ่งมันจะต้องควบคุมในการเล่นเริ่มเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออันที่2ครับให้เป็นการบ้านassign homework เนี่ยก็คือ ส่งไปให้นักเรียนนะครับ อาจจะมอบหมายไว้ใน Classroom นะครับ สามารถแชร์ออกไปใน Classroom ได้ เดี๋ยวไปดูนิดนึงเนาะนะครับ แต่มันจะมีตรงนี้ครับกำหนดเวลา ก็คือส่งไปปุ๊บให้ทำภายในเวลาเท่าไหร่ หรือ no deadline สะดวกทำตอนไหนก็แล้วแต่คุณก็ได้นะครับ อันนี้ผมขอกลับมาเนาะ จะใช้แบบให้ดูแบบ start a live quiz แล้วกัน เพราะสอนออนไลน์คุณครูสามารถส่งลิงก์ให้นักเรียนเข้าไปทำได้นะครับ คลิกนะครับ คลิกที่ start a live quiz มันก็มีให้เลือกว่าจะเอา Classic Instructor Page นะครับ เอาเป็น Classic ก็แล้วกัน ตรงนี้นะครับมีให้เลือกอยู่ 3 โหมด โหมดแรกคือโหมดทีม โหมดทีมก็คือสมมุตินักเรียน สมมุตินะครับว่ามีอยู่ 9 คนเงี้ย เราแบ่งเป็น 3 ทีมนะครับ เขาก็จะคะแนนรวมของ 3 คนในทีมนะครับมารวมกันแล้วทีมไหนคะแนนเยอะก็จะชนะ นะครับ ประมาณนี้ ถึงแม้คนนั้นจะคะแนนสูงสุด แต่ถ้าคะแนนรวมแล้วน้อยกว่าก็ไม่ก็แพ้ โอเค คลาสสิกนะครับ ก็จะเป็นโหมดเดี่ยวเนาะ โหมดเดี่ยวแต่ว่าเป็นโหมดแข่งขันนะครับ ใครที่คะแนนเยอะสุดนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะ อันนี้จะทำให้เด็กตื่นเต้นนะครับ รู้สึกเหมือนกับเล่นเกม หรือ 3 ครับ test อันนี้เป็นโหมดซีเรียส ก็คือ เหมือนกับเราทดสอบจริงจังนะครับ ก็คือให้เด็กตั้งใจทำ อันนี้ถ้าเกิดครูไปใช้ในการทดสอบจริงๆ ก็อาจใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ โอเค ผมจะมาที่โหมดคลาสสิกก็แล้วกัน <coughs> นะครับ ให้ เรียนแบบสนุกๆเนาะคลาสสิก แล้วก็มาคลิกที่ continue เราก็จะได้หน้าจอนี้มา ซึ่งหน้าจอนี้มีรายละเอียดอยู่2อย่างนะครับ1ก็คือลิงก์สำหรับเข้าเราสามารถ Copy ลิงก์นี้ไปให้นักเรียนพิมพ์เข้าได้เลย หรือ2นะแล้วก็2นะครับก็คือโค้ดสำหรับเข้าโอเค ผมจะ Copy ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็จะ สมมุติเป็นนักเรียน โดยผมจะเปิดโหมดไม่ระบุตัวตนมานะครับ เอาสัก2คน นะครับ ไป หน้าต่างไม่ระบุตัวตนโอเค นี่ครับพอเข้านักเรียนพิมพ์เข้าเว็บเนี่ยนะครับ ทั้งสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ เข้าผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้ เดี๋ยวขอย่อหน้าจอเนาะ โอเคให้เห็น ตัวนี้ <coughs> สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ที่หน้าจอของคุณครูจะมีคำว่า start ก็คือนักเรียนจะเริ่มยังไม่ได้จนกว่าคุณครูจะกด start นะครับนักเรียนมาก่อน นักเรียนมาหน้าจอนี้ก็จะถึงตรงนี้ครับจะต้องพิมพ์โค้ดหลังจากเข้ามาเว็บไซต์แล้วนะครับโค้ดก็คือตรงนี้ครับนี่อย่างตัวนี้ก็คือ548659 548659จากนั้นกดจอยแล้วคนแรกที่เข้ามานะครับก็จะต้องพิมพ์ชื่อนะครับคุณครูต้องบอกนักเรียนเนาะอันแรกอย่างคนแรกชื่อสมชาย start start ปุ๊บสมชายเข้ามานะครับ you are the first to join คุณเป็นคนแรกที่เข้ามานะครับ สมชายจะยังทำข้อสอบ แบบทดสอบชุดนี้ไม่ได้เพราะคุณครูยังไม่กดเริ่มนะครับฉะนั้นคุณครูก็จะรอก่อนเราดูว่านักเรียนเข้าครบหรือยังคนที่2นะครับก็พิมพ์ไปต่อ58เดี๋ยวนะ58 659โอเคกดจอย คนที่2ก็จะเป็นคุณสมศรี <laughs> กด start นะครับเดี๋ยวนิดนึง ข้างล่างครับ setting มันจะมี music คือเพลงด้วยนะ มีเพลงด้วยมี sound ประกอบมี เหมือนกับเราเล่นเกมนะครับตรงนี้ให้ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนักเรียนก็จะรู้สึกตื่นเต้นมีอารมณ์แบบสนุกสนานนะครับกด start โอเคไหมครับ จะบอกว่าเขาจะว่าสมศรีตอนนี้คุณมีผู้เล่นหนึ่งคนนะคือสมชายแต่ถ้ามีมากกว่าเขาก็จะแจ้งไปนะครับเหมือนกับแข่งกันนะครับ คือเด็กอ่ะเขาชอบ แข่งขันกันนะครับอันนี้แบบสนุกสนุกเนาะไม่ได้แข่งขันแบบซีเรียสนะครับจากนั้นมาคุณครูดูหน้าจอคุณครูก่อนนะครับ ในหน้าจอคุณครูนะครับก็จะแจ้งว่าตอนนี้มีผู้เข้ามาแล้ว2คน นะครับข้างล่างก็จะมีรายชื่อนะนี่ครับสมศรีกับสมชาย นะครับถ้าเยอะมันก็จะเรียงลงไปข้างล่างนะครับอันนี้จำนวน ถามว่าเข้าได้ถึง100ไหมได้นะครับได้เข้าพร้อมกันได้เป็น100นะครับแต่เยอะกว่านั้นก็ มันจะลำบากคุณครูเวลาตรวจนั่นแหละ <laughs> อ่ะนิดนึงครับก่อนคุยไปนี้ดูนิดนึงครับก็จะมีอันนี้เนาะแชร์ลิงก์นะครับไป Classroom อันนี้เป็น Microsoft Teams นะครับแชร์เข้าห้องเรียนต่างๆตรงนี้ได้โอเค ผมจะกดไปที่ Start นะครับเพื่อเริ่ม ให้เรียนเริ่มตอบนะครับปุ๊บ จับถอยหลังครับก็จะแชร์หน้าจอนะครับอันนี้ครูก็จะนับด้วยนักเรียนก็จะนับด้วยเนาะ ไหนล่ะของนักเรียนอีกจอนึงโอเค จากข้อแรก ผมได้พิมพ์เครื่องสแกนไว้หรือเปล่าเมื่อกี้ ปุ๊บ ตอนนี้รับข้อมูลโอเค สามารถกดข้ามไปเลยก็ได้ตรงนี้ แสดงผล แกนนะครับตอบไม่เหมือนกันนะไม่รู้มันจะถูกหรือเปล่าคอยดูนะครับถูกเหมือนกัน รับข้อมูลจุดจุดจุด ปึ๊บอ้าวผิด <laughs> คิดผิดนะครับ หน่วยแสดงผลโอเค อันนี้ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้ออุ้ยสมชายมัวแล้วสมชายตอบ4ข้อเลยได้ไหมนะครับดูนะครับ ปุ๊บอันนี้ข้อนี้มีข้อถูกแค่2ข้อไม่ได้นะครับ มันมีข้อไม่ถูกอยู่ต้องรับข้อที่ถูกนะครับ ผิดเลย ปุ๊บนี่ แสดงผลโอเคนะครับตั้งใจทำใหม่ นะครับเฉลยแล้ว ถ้าลงปึ๊บนะครับเขาก็จะแจ้งให้เราทราบว่า สมศรีเนี่ยอันนี้สมศรีเนาะ <laughs> สมศรีคุณได้ที่2เนาะ ส่วนสมชายคุณได้ที่1นะครับนี่ถูก3ผิด1อะไรเงี้ยเขาจะแจ้งนะครับนี่ใช้เวลาอันนี้8วินาทีแต่ว่ามีผิดอันนี้9วิโอเคส่วนหน้าจอคุณครูล่ะครับ อันนี้คือหน้าจอนักเรียนเนาะนะครับก็จะแจ้งผลประมาณนี้ก็สิ้นสุดส่วนคุณครูนะครับอันนี้หน้าจอคุณครูก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ นี่ครับ รวมสรุปว่าผู้ชนะคือสมชายนะครับ แล้วก็ มีคะแนนด้วยนะครับนี่บอกว่าอ๋อสมศรีผิดตรงนี้นะครับ เนี่ยสมศรีผิดตรงนี้ ผิด1ข้อที่เขาตอบผิดนะครับ แล้วก็นะครับ ในส่วนของสิทธิ์นะครับคุณครูสามารถดาวน์โหลด result หรือว่าผลลัพธ์ ของการแข่งขันนี่ครับมาเก็บไว้ในเครื่องนะครับซึ่งมันจะถูกจัดเก็บมาในไฟล์ Excel นะครับซึ่งเราสามารถโหลดแล้วก็เปิดดูได้ครับเดี๋ยวเปิดดูเนาะ โอเคนะครับนี่นะครับแต่ละข้อก็จะมีว่าข้อนี้นะครับตอบถูกตอบผิดอะไรยังไงนะครับ นี่ โอเคนะครับ ในคะแนนเท่าไหร่ยังไงคะแนนเนี่ยมันจะมาจาก2ส่วนนะครับ1ก็คือส่วนของข้อที่ตอบถูกนะครับแล้วส่วน2คือความเร็วในการตอบนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็มันจะเป็นเกมที่ทำให้นักเรียนรู้สึกท้าทายแล้วก็มีความสนุกเพราะเด็กเขาได้แข่งกันนะครับเหมือนกับเล่นเกมแหละนะครับใครชนะอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็คุณครูนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนประกอบการเรียนการสอนของคุณครูได้นะครับคลิปนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ